สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ StarTarotusa Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์ ในช่วงเดือนตุลาคม ปีพ.ศ. 2568 ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดกันถึงในเรื่องการงานการเงิน ผลประโยชน์ของคุณและในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ สิ่งที่ผู้จัดมองเห็นจากหน้าไพ่เนี่ย พอมันมีพลังงานของไพ่ The Judgment นะ แล้วก็ไพ่ เก้าดาบ ไพ่สี่ถ้วยนะ อันนี้ก็หมายถึง ความสัมพันธ์ที่คุณเป็นอยู่ในช่วงเวลานี้ และในอีกด้านหนึ่งก็หมายถึงการที่คุณเนี่ยอดทนอยู่ตรงนี้ เลือกที่จะให้โอกาสใคร หรือว่าเลือกที่จะยอม ให้ใครก็ตามเนี่ยกดขี่ข่มเหงคุณนะทั้งที่คุณน่ะรู้ถึงปัญหา แล้วก็รู้ถึงตัวตนธาตุแท้ของคนคนนี้แล้ว แต่ทีนี้ผู้จัดก็เห็นแหละนะว่า คุณยัง ตัดสินใจไม่ได้นะว่าคุณจะอยู่หรือไปในความสัมพันธ์นี้ทั้งที่ ไพ่สี่ถ้วยเนี่ยบอกให้เราได้รู้ว่าคุณเนี่ยไม่แฮปปี้กับสถานการณ์ที่มันเป็นอยู่ หมดอะไรตายอยากในชีวิตนะแล้วคุณก็ไปเปลี่ยนความคิดการกระทำของคนคนนี้ไม่ได้คุณไปเปลี่ยนสถานการณ์ให้มันดีขึ้นไม่ได้ จากการที่คุณเป็นคนที่มีความอดทนนะคุณมีความรักความจริงใจให้กับคนคนนั้นอยู่ตรงนี้เคียงข้างเขาแต่คนคนนั้นเป็นยังไง ตัวตนของเขาเนี่ยนะ เป็นตัวแทนของไพ่ The Fool เป็นตัวแทนของไพ่ The Emperor นะ ไพ่ The Emperor เนี่ยเป็นตัวแทนของคนที่ดูเหมือนว่าเขาคิดว่าเขาเนี่ย มีอำนาจ มีสิทธิพิเศษ และเขาเนี่ยถือไพ่เหนือกว่ากับอีกฝ่ายหนึ่งนะเขาก็เลย ปฏิบัติกับคนรอบข้างนะไม่ว่าจะเป็นคนรักคู่ครองหรือคนคนนี้อาจจะเป็นตัวแทนของเจ้าของเจ้านายเป็นใครก็ได้ ในความสัมพันธ์นี้กับคุณ เขาก็ปฏิบัติกับคุณเหมือนคนไม่มีทางออกไม่มีทางไปแล้วก็ด้อยค่ากัน เพราะว่าไพ่ The Fool เนี่ยก็บอกให้เราได้รู้ว่าใครบางคนเนี่ยเป็นประเภทแบบ โง่แล้วคิดว่าตัวเองเนี่ยฉลาดนะเพราะอะไรเขามองไม่เห็นคุณค่ากับใครบางคน หรือว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเขาเนี่ยนะเขามองเห็นมันเป็นเหมือนของตาย ฉะนั้นไม่ว่าคุณจะ ทำดีกับคนคนนี้คุณพยายามเอาความรักเอาความดีเข้าแลก ผู้จัดก็บอกได้เลยจากหน้าไพ่นะ ในเหตุการณ์นี้ มันจะใช้ไม่ได้ผลกับคนคนนี้นะ ผู้จัดก็ไม่รู้ว่าคุณเป็นฝ่ายไหนในความสัมพันธ์นี้ แต่ผู้จัดเชื่อว่าหลังจากที่คุณได้ดูคลิปวิดีโออันนี้แล้วเนี่ยผู้จัดก็อยากให้คุณมีสติตื่นรู้นะเห็นคุณค่าในกันและกันก่อนที่คุณจะเสียกันและกันไปนะเพราะว่าอะไรพลังงานของไพ่สองดาบบอกให้เราได้รู้ว่า ใครบางคนเนี่ยกำลังชั่งใจ ในเรื่องของการ คิดที่จะอยู่หรือไป ออกจากตรงนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ผู้จัดไม่รู้ว่าคุณมีปัญหา กับเรื่องไหนเรื่องงานหรือเรื่องความสัมพันธ์อย่างบางคนเนี่ย บางที ผู้จัดก็ไม่รู้ว่าคุณเป็นฝ่ายที่ทำเขาหรือว่าคุณเป็นฝ่ายที่ถูกเขาทำ แต่ผู้จัดก็ต้องทายไปตรงๆอะเนาะ ไม่โลกสวยไม่เอาใจคุณเพื่อให้คุณเนี่ย ตื่นรู้เพื่อให้คุณรักษาคนที่ดีๆสิ่งที่มีค่าเอาไว้ นะเพราะว่า ใครบางคนเนี่ยเริ่มเป็นทุกข์นะจากพลังงานของไพ่เก้าดาบไพ่สี่ถ้วย เขาเริ่มรู้แล้วล่ะว่าสถานการณ์เนี่ยมันอาจจะไม่มีทางเปลี่ยนไปในแบบที่ดีขึ้นได้ แต่มันเป็นไงเขาอาจจะติดอยู่ใน ข้อจำกัดอะไรบางอย่าง นะเขาจึงเลือกตัดสินใจอะไรไม่ได้ตอนนี้กำลังชั่งใจนะถึงผลดีผลเสียที่จะตามมา แล้วก็ สถานะเขาอาจจะไม่พร้อมก็ได้นะ มันก็เลยเป็นตัวแทนของไพ่สองดาบเนี่ยที่ปรากฏขึ้นมาเป็นไพ่ในอนาคต นะ คนคนนี้ เขารู้สถานะของตัวเขาเองเขาจึงเลือกที่จะปิดหูปิดตาตัวเองนะเลือกที่จะไม่ตัดสินใจเลือกที่จะมองข้ามไอ้ปัญหาไอ้จุดอ่อนของอีกฝ่ายหนึ่งที่ทำกับเขา แต่เป็นไง พอมันมีพลังงานของไพ่ The Judgment ที่ปรากฏขึ้นมาเดี๋ยวเวรกรรมจะจัดการเองนะเดี๋ยวเวรกรรมจะเปิดโอกาสให้คนคนนั้นไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์บังคับหรืออะไรก็ตามให้ได้หลุดพ้นจากสถานการณ์ที่มันโหดร้าย ที่เขาถูกด้อยค่าที่เขาเป็นทุกข์นะเพราะมันมีไพ่เก้าดาบขึ้นมาแบบเนี้ย แสดงว่าสถานการณ์ที่มันเป็นอยู่เนี่ย ทำให้เขาเนี่ยกินไม่ได้นอนไม่หลับแล้วก็ไม่กล้าที่จะเล่าปัญหาอะไรนี้ให้ใครฟังมันมองเป็นเรื่องน่าอายเนาะ แล้วเขาก็ยังไม่พร้อมอะที่จะออกจากตรงนี้ก็อย่างที่ผู้จัดบอกไม่รู้ว่าด้วยเหตุผลอะไร ถ้าเป็นในเรื่องการงานเขาก็คงรอที่จะ มองหาโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามาถ้าเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ก็เช่นเดียวกัน ไพ่ The Judgment เนี่ยมันเป็นไพ่เวรกรรมนะ อย่าล้อเล่นกับไพ่ใบนี้ ผู้จัดกลัวว่า ถ้าเกิดว่าคุณประมาทหรือว่ามองข้ามคนที่ดีๆคนที่เขาอยู่ตรงนี้กับคุณเห็นเขาเป็นของตาย คนที่เสียใจคนที่นั่งเป็นทุกข์อาจจะกลายเป็น คนคนนั้นน่ะนะที่เป็นฝ่ายทำกับอีกฝ่ายหนึ่ง นั่นก็คือพลังงานของไพ่9ดาบแล้วก็ไพ่1ไม้เท้าที่เป็นไพ่กลับหัวนะอันนี้ เป็นสถานการณ์บังคับอะถ้าเกิดว่าคุณปฏิบัติต่อกัน อย่างไม่เป็นธรรมอย่างไม่ให้เกียรติแล้วเขาก็รู้แล้วว่าสถานการณ์มันจะไม่ดีขึ้นเพราะว่าไพ่หนึ่งไม้เท้าเนี่ยบอกให้เราได้รู้ว่า ใครบางคนเนี่ย ไม่ยอมที่จะพบกันครึ่งทางนะอีกฝ่ายหนึ่งพยายามปรับตัวทำใจ แล้วก็พยายามที่จะแบบว่า ต่อรองหรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่เพื่อให้ตัวเองเนี่ยได้อยู่ตรงจุดนี้ ได้อยู่ในความสัมพันธ์นี้ได้อยู่ในที่ทำงานแห่งนี้ แต่อีกฝ่ายหนึ่งกลับมองเห็นอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเป็นเหมือนของตายไม่มีทางออกไม่มีทางไปเหมือนกับว่าฉันจะบีบก็ตายจะคายก็รอดอะไรแบบเนี้ย นะคุณอยู่ในความสัมพันธ์ กับใครบางคนที่มันไม่เท่าเทียมแล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเหมือนกับว่าฉันน่ะเป็น เจ้าบุญคุณของอีกฝ่ายหนึ่งนะอะไรอย่างเงี้ย อีกฝ่ายหนึ่งน่ะเป็นหนี้ มีหนี้บุญคุณกับฉันหรืออะไรประมาณเนี้ย เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเป็นเจ้าของเจ้านายที่มอง ลูกน้องหรือว่า คนในปกครองแบบเนี้ยคุณจะเสียใจ เพราะเอาจริงๆคุณต่างฝ่ายต่างมีผลประโยชน์ซึ่งกันและกันอย่าหลงตัวเองนะอย่ามองว่า อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาแบบว่า จะต้องอยู่ตรงนี้กับคุณตลอดไปมันไม่ใช่นะ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ในสถานะไหน ผู้จัดมองเห็นแหละว่าตอนนี้เขาถูกควบคุมไม่ได้รับความเป็นธรรม แล้วก็ พลังงานของไพ่8ดาบ ขอโทษไพ่8ไม้เท้าที่เป็นไพ่กลับหัวอันนี้ก็บอกให้เราได้รู้ว่า เป็นสถานการณ์ที่คุณจะต้องหยุดความคิดการกระทำไอ้ที่นิสัย ที่เป็นการเอาเปรียบหรือเป็นการกระทำที่ใจร้ายที่เป็นการกดดันให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย คิดที่จะจบคิดที่จะออกจากตรงนี้ให้รีบหยุดพฤติกรรมอันนี้โดยด่วนแล้วก็รีบ หยุดความคิดของเขาเพราะว่า มันมีขึ้นในหัวสมองแล้วว่าคนคนนี้ อยากที่จะออกจากความสัมพันธ์นี้อยากจะออกจากตรงจุดนี้ เมื่อมีโอกาสเมื่อเขาทำได้ นะอันนี้เป็นสิ่งที่หน้าไพ่เตือนแล้วก็ไพ่เดอะฟูลก็บอกให้เราได้รู้ว่าการกระทำของใครบางคนเนี่ยที่แบบว่าด้อยค่ากับอีกฝ่ายหนึ่งไม่เห็นคุณค่ากันมันก็เลยส่งผลให้ความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ตอนนี้มันไม่มั่นคง ก็เป็นตัวแทนของไพ่เด็กถือถ้วยนะ แล้วการที่เขาเนี่ยถูกตามใจจากอีกฝ่ายหนึ่งอีกฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายยอมตลอดเพื่ออะไรเพื่อให้ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยได้อยู่รอดเพื่อให้ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยได้ไปต่อ แต่ทีนี้ความอดทนของเราเนี่ยนะมันก็มีที่สิ้นสุด ฉะนั้นคุณก็อย่าประมาทในการใช้ชีวิตแล้วก็อย่าล้อเล่นในความจริงใจของอีกฝ่ายหนึ่ง นะอันนี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ หน้าที่การงานนะอาจจะเป็นเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่คุณกำลังมีปัญหาอยู่หรือคุณอาจจะทำให้ใครรู้สึกแบบนี้ก็ได้รู้สึกอึดอัดนะ อันนี้ก็อยากให้คุณมีสติ แล้วทีนี้ พลังงานของไพ่ The Fool แล้วก็ไพ่ The Judgment นะ ก็เป็นตัวแทนของ การกลับมาของใครบางคน แต่คนคนนี้ไม่ได้ว่าจะเข้ามาทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น นะโดยเฉพาะการกลับมาของคนคนนี้คนที่เคยทำร้ายจิตใจกันนะ การที่คุณให้โอกาสคนคนนี้คุณจะถูกหลอกใช้เขาก็ยังมองเห็นคุณเป็นเหยื่ออยู่ดี ไม่ว่าคุณเลือกที่จะให้โอกาสกันนะสิ่งที่เขารับปากสัญญากับคุณเนี่ย เขาทำไม่ได้ตามที่พูดนะแล้วพลังงานของไพ่เด็กถือถ้วยเนี่ยก็บอกให้เราได้รู้ว่าพอมันขึ้นในลักษณะของไพ่กลับหัว คนคนนี้เขาแกล้งทำดีหรือร้ายก็ได้นะเพื่อให้ได้ในสิ่งที่เขาต้องการแล้วเขาก็ไม่ได้จริงใจ นะอันนี้ก็บอกให้เราได้รู้เลยว่าการกลับมาของเขาอ่ะไม่ได้เกิดผลดีอะไรกับคุณเลยฉะนั้นไพ่สองดาบเนี่ยบอกให้คุณเนี่ย ยับยั้งชั่งใจให้ดีแล้วก็ มีสติในการ ตัดสินใจ นะหรือว่าคุณอาจจะต้องสร้างเกราะคุ้มกันให้ตัวคุณเองเพราะบางทีมันเป็นสถานการณ์ที่ คุณอาจจะแบบว่าปฏิเสธโดยตรงไม่ได้แล้วคุณก็กลัวฤทธิ์เดชของคนคนนี้นะเพราะว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาไม่ได้ในสิ่งที่เขาต้องการเขาจะผันตัวเป็นศัตรูกับคุณหรือว่าอาจจะมีในเรื่องของการแทงลับหลังเอาความลับอะไรของคุณไปเล่าให้ คนอื่นฟังนะ เพื่อ เหมือนกับเป็นการทำลายคุณอ้อมๆนะแล้วก็เพื่อเป็นการเอาหน้าเอาอกเอาใจกับอีกฝ่ายหนึ่งนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณจะต้องระวัง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ในที่ทำงานนะหรือว่าเป็นความรักความสัมพันธ์กับคนรักคู่ครองที่แบบว่าทำให้เสียใจ แล้ว คุณก็เลือกที่จะให้โอกาสกัน แต่อันนี้ก็บอกให้เราได้รู้ว่า ไพ่ The Judgment เนี่ยเดี๋ยวคุณก็จะได้ตาสว่างนะเดี๋ยวคุณก็จะได้รู้ว่า ไอ้การกระทำแบบนี้มันไม่ใช่ครั้งแรกนะแต่ครั้งนี้เนี่ยอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายก็ได้ที่ใครบางคนจะมาแบบว่าเอาเปรียบคุณมาทำ เห็นว่าคุณเนี่ยเป็นเหมือนเหยื่อเป็นเหมือน ของเล่นนะเนาะ ให้เขามา ล้อเล่นในความจริงใจกับคุณหรือว่ามาเอาเปรียบคุณอะไรแบบเนี้ย อันเนี้ยใครบางคนเนี่ยเดี๋ยวคุณก็จะได้รับบทเรียนคุณจะได้รับผลกรรมกับสิ่งที่คุณได้ทำ ผู้จัดไม่รู้ว่าคุณเป็นฝ่ายไหนแต่ผู้จัดก็ต้องพูดกับคุณตรงๆนะบางทีคุณอาจจะเป็นฝ่ายทำเขาหรือถูกเขาทำก็ได้ ขอให้คุณมีสติในการใช้ชีวิตแล้วก็หยุดพฤติกรรมอะไรที่เป็นการทำร้ายจิตใจกัน หรือว่าเป็นสถานการณ์ที่บังคับให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยคิดที่จะต้องจบออกจากตรงนี้ เพราะถ้าเป็นในเรื่องของครอบครัวคุณมีลูกมีเต้าอะไรด้วยกันเนี่ยผลเสียมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับ คุณสองคนนะมันส่งผลกระทบไปถึงครอบครัวความสุขของคนส่วนรวมด้วยฉะนั้นทำอะไรก็อย่าเห็นแก่ตัว นะเพราะว่าสถานการณ์เนี้ย ผู้จัดดูจากหน้าไพ่แล้วอะนะพอมันมีไพ่9ดาบอย่างเงี้ยแล้วก็ไพ่2ดาบเป็นอะไรที่เหมือนกับว่าอีกฝ่ายนึงเนี่ยเขาทนมาตลอด แต่ในเหตุการณ์เนี้ยนะเบื้องบนจะเปิดทางให้เขาได้หลุดพ้น ทีนี้คนที่จะเป็นฝ่ายเสียใจนั่งเอามือกุมหน้าเนี่ยกินไม่ได้นอนไม่หลับนี่อาจจะเป็นตัวคนที่แบบว่าด้อยค่ากับอีกฝ่ายหนึ่งมาตลอด <coughs> ขออภัยค่ะ ฉะนั้นก็ขอให้คุณมีสติในการใช้ชีวิตแล้วผู้จัดก็เป็นกำลังใจให้กับใครบางคนที่ถูกกดขี่ข่มเหงถูกกดดันมาตลอดขอให้คุณมีสติตื่นรู้แล้วก็สร้างเกราะคุ้มกันให้ตัวคุณเองถ้าคุณยังเลือกที่จะอยู่ตรงนี้ แล้วถ้ามันมีโอกาสที่ดีๆเข้ามานะให้หลุดพ้นให้รีบคว้าเอาไว้เลยนะเพราะคนคนนี้ยิ่งคุณทำดีกับเขาเหมือนกับว่ายิ่งไปเพิ่มอำนาจให้กับเขาเขาไม่คิดที่จะเปลี่ยน อย่าเสียเวลาถ้าเกิดว่าคุณมีโอกาสดีๆเข้ามาคุณให้โอกาสคนอื่นมามากพอแล้วนะก็ขอให้คุณโชคดีกับทุกการตัดสินใจและถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์กรุณาช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะขอขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ